ยกขาให้ดูอย่างนี้นะ ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย แต่ว่ารถยังไปได้เลยนี่ ฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control with Stop and Go หรือง่ายๆมันคือการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มันจะ happy มากเวลาเราขับรถทางไกล หรือบางทีขับในเมืองแล้วรถติดตามแยกกดตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กดคำว่าเซตแล้วดูนะ เขาจะขับตามคันหน้า ถ้าคันหน้าเบรก เราก็เบรก นี่ค่ะ ลงจะมาเป็นศูนย์นั่นหมายถึงว่าเฮ้ยเขาเบรกอัตโนมัติ ถ้าคันหน้าไปภายใน สอง วิเราก็ไปเหมือนกัน ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย แต่ว่ารถยังไปได้เลยนี่ขยับให้ดู dance เอ๊ะ จะโชว์ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่ง เคยเห็นเช็คอินว่าแครายแยกที่ติดที่สุดใน สาม โลก ฉันก็ไม่กลัวแครายอีกต่อไปแล้ว ติดไปเลยขาเราไม่ต้องไปนั่งเหยียบเบรกแล้วก่อนออกจากบ้านก็แค่กดปุ่ม Auto Brake Hold แค่นี้นี่พอจะออกตัวไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์อะไรเลยนะ เหยียบคันเร่งได้เลยเธอ